เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ EP นี้ชัยนำเสนอแนวทางนะครับ เอาแนวทางหลายๆสำนักนะครับ หลายๆแอดมาฝากนะครับสำหรับใน EP นี้นะครับงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ ใบนี้นะครับเข้ามานะครับจากที่สังเกตมาเข้ามาหลายรอบด้วยแล้วกันนะครับ รอบนี้งวดที่1นะครับกุมภาพันธ์ก็ให้เด่น 6 มา 2 3 9 2 3 8 2 3 7 6 4 2 6 4 3 6 4 4 096 093 และก็ 092 นะครับ ต่อไปครับเป็นบารมีพญาครุฑนะครับให้ 757 759 57 39 49 59 กันจะเป็นกัน 77 นะครับ นี่คือแนวทางของวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ ต่อไปไปดูแนวทางของแอดธันวานะครับแอดธันวารอบวันที่ 17 ก็ให้มาก็เข้า 79 มานะครับ ส่วนรอบนี้นะครับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 ก็ให้เหนือใต้มา 52 72 82 และ 92 นะครับ นี่คือแอดธันวาสำหรับรอบนี้นะครับ ใบต่อไปครับนำงวดวันที่ 17 มาให้เทียบกันนะครับ ไปเทียบแล้วชอบ 6 ก็ 16 มานะครับ แล้วก็สำหรับรอบนี้งวดประจำวันที่ 1 กุมภาครับ ผู้ใหญ่เหมาลอตเตอรี่จัดเต็มนะครับ 08 18 28 78 และก็ 98 นะครับ นี่คือแนวทางของรอบนี้นะครับ 1 กุมภาใบต่อไปครับเป็นซองแดงผมหาใบเก่าไม่เจอนะครับ ขออภัยด้วยแล้วกันใบนี้ให้วิ่ง 9 นะครับสำหรับงวดวันที่ 1 นะครับ890 891 90 91 98 80 81 และก็ 99 ครับ ใบต่อไปครับเป็นลับเฉพาะสายทหารนะครับนำใบเก่ามาให้ชมกันนะครับ เข้า 79 แล้วก็ 16 มานะครับสำหรับรอบวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้นะครับก็ให้มา 928 98 78 เด่นเหนือนะครับให้ 428 278 28 78 และ 27 ใต้นะครับให้ 08 18 88 และก็ 98 ครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านขวามือครับ รถไฟด่วนขบวนใหญ่นะครับให้ 928 มา 98 78 18 และ 08 นะครับ ทั้งเหนือและใต้นะครับ ไปแล้วก็กลับด้วยนะครับ ต่อไปครับใบนี้ผมไม่แน่ใจของแอดที่ให้มานะครับ จะเปรียบเทียบให้ดูสำหรับรอบวันที่ 30 ที่ผ่านมาก็เข้านะครับ ส่วนวันที่ 16 ก็เข้าเช่นเดียวกัน เข้า 79 นะครับ ส่วนใบนี้นะครับเป็นวันที่ 1 กุมภานะครับ ลงวันที่ 26 มกรานะครับ ให้รูด 9 นะครับ 94 57 52 72 ชุด 295 795 792 สำหรับตัวเน้นจะเป็นเน้น 95 กับ 92 นะครับ ใบต่อไปครับ ใบนี้จะเป็นผอ.สั่งล็อกนะครับ นำใบเก่ามาเทียบให้ได้รับชมกันนะครับวันที่ 30 ส่วนวันที่ 17 ก็เน้น 9 มานะครับ ก็มาตามนี้เลยนะครับ ส่วนรอบวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ ให้เน้น 0 เหนือมานะครับ ก็จะมีชุด 308 380 08 และ 80 มานะครับสำหรับรอบนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวทางการนำเสนอก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามด้วยแล้วกันสำหรับใครไม่ชอบผ่านได้เลย ไม่ว่ากันนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ